สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังนิทานจากบ้านนิทานและความฝัน วันนี้เรามีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับมดน้อยที่ขี้โมโหและเพื่อนที่ใจดีของเขา มาฟังกันเลยค่ะเด็กๆ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ มีรังมดแสนขยันอาศัยอยู่ที่นั่น มีมดแดงตัวเล็กชื่อว่าปุ๊กปิ๊ก เขาเป็นมดน้อยที่ขี้โมโหมาก ถ้าอะไรไม่เป็นไปตามใจ เขามักจะบ่นและโกรธเสมอ แต่ในรังมดเดียวกัน ก็มีมดใจดีชื่อว่า ตุ้มตุ้ม เขาชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ และไม่เคยโกรธง่ายๆเลย วันหนึ่ง ปุ๊กปิ๊กกำลังพยายามลากใบไม้แผ่นใหญ่กลับไปที่รัง เขาออกแรงดึงสุดกำลังแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ใบไม้ก็หนักเกินไป ตุ้มตุ้มเดินผ่านมาแล้วถามด้วยรอยยิ้ม ต้องการอะไรให้ช่วยไหม ปุ๊กปิ๊กสะบัดหนวดอย่างหงุดหงิดแล้วพูดว่า ไม่ ฉันทำเองได้ แต่หลังจากพยายามอยู่นาน ปุ๊กปิ๊กก็เริ่มหมดแรง ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริงและปล่อยให้ตุ้มตุ้มช่วย พอทำงานด้วยกันใบไม้ก็เบาขึ้นทันที โอ้โห การทำงานเป็นทีมง่ายกว่าที่คิดแฮะ ปุ๊กปิ๊กพึมพำเบาๆ เมื่อคืนก่อน พายุฝนลูกใหญ่พัดกระหน่ำ ปลิวเอากิ่งไม้และใบไม้ไหลไปตามสายน้ำ เช้าวันรุ่งขึ้น ปุ๊กปิ๊กเดินมาถึงลำธารและตกใจ โอ้ ไม่นะ สะพานหายไปไหน เราจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ย ปุ๊กปิ๊กบ่นเสียงดัง ตุ้มตุ้มเดินเข้ามาข้างๆแล้วพูดอย่างร่าเริงว่า เรามาสร้างสะพานใหม่กันเถอะ ปุ๊กปิ๊กทำหน้าบึ้งตึง เฮ้ย งานเยอะอีกแล้ว แต่พอมองไปรอบๆ เขาเห็นเพื่อนมดตัวอื่นกำลังช่วยกันเก็บกิ่งไม้และใบไม้มาต่อเป็นสะพานใหม่ สุดท้ายปุ๊กปิ๊กก็ตัดสินใจช่วย ด้วยพลังของมดน้อยหลายตัว สะพานก็ถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างรวดเร็ว ว้าว พอทำด้วยกันมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยแฮะ ปุ๊กปิ๊กยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก วันหนึ่งขณะที่ปุ๊กปิ๊กกำลังเดินเล่น เขาเหลือบไปเห็นขวดน้ำพลาสติกใบหนึ่งที่มนุษย์ทิ้งไว้ในป่า โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย ต้องเข้าไปสำรวจหน่อย ปุ๊กปิ๊กปีนขึ้นไปบนฝาขวดแล้วเผลอ ตุ๊บ ปุ๊กปิ๊กร่วงลงไปในขวด ช่วยด้วย ฉันออกไปไม่ได้ ปุ๊กปิ๊กตะโกนเสียงดัง พร้อมพยายามปีนขึ้นมา แต่ข้างในขวดลื่นเกินไป ช่วยฉันด้วย ตุมตุมที่เดินผ่านมาได้ยินเสียงร้อง รีบไปตามเพื่อนมาช่วยกันหาทางออก ไม่นานพวกเขาก็ช่วยกันคาบกิ่งไม้ และพยายามเปิดฝาขวดให้ปุ๊กปิ๊กออกมาได้ ปุ๊กปิ๊กรีบใช้ขาของเขาปีนออกจากขวดอย่างช้าๆ ตั้งแต่นั้นมาปุ๊กปิ๊กมดน้อยก็กลายเป็นมดที่ใจดี และแบ่งปันอาหารให้กับตูมตูมและเพื่อนๆมดตัวอื่น ปุ๊กปิ๊กได้แต่ขอบคุณเพื่อนๆและดีใจที่ตูมตูมคอยช่วยเหลือ ทั้งสองจึงกลายเป็นเพื่อนรักกันตลอดมา